นี่นี่ก่อนเขาเฮ็ดนี่ นี่คนเขามีจิตอาสานี่ เฮ็ดให้นี่ หมดจักบาทบ่ฮู้ค่าน้ำมันนี่ มาเบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้า
ก็ผู้ใหญ่บ้านหัวเขาพัฒนวงศ์พงศ์พินิจจะขึ้นกับตำบลคาละแมะแล้วก็ท่าน
ทางผู้ใหญ่บ้านกันเหลือง
ท่าน
น้องรักน้ำได้นี่เรานี่
ผู้ใหญ่บ้านกาเหลือง
บ้านน้องหลักด้วยโอ้หลายหมู่บ้านมาช่วยกันเลย
บ้านน้องหลัก ช่วยกัน
ครับ แล้วก็
สวัสดีครับ
เนาะ เพราะว่าอีกหน่อย
ครับพอดีเบิร์น ผมกำลังจะไปนาครับไม่เห็นสภาพถนน ที่กำลังทำอยู่เนี่ยครับ ปกติถนนตรงนี้เป็นหลุมเป็นบ่อแบบรถมอ จะว่าแต่รถใหญ่เลยครับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านก็ยากแล้วครับ บังเอิญเห็นเขากำลังทำอยู่จะถามเขาดูครับว่าได้งบจากจากที่ไหนครับมาทำให้ครับ
นะครับถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นรอยต่อ ตรงนู้นนะครับจะเป็นถนนใหญ่ถนนเมน ถนนจากบ้านหัวเขา ไปบ้านจันแวนครับเป็นถนนสายหลักแล้วก็มีสายแยกออกมาตรงนี้ครับ เป็นทางที่จะไปทะลุออกไปบ้านก้านเหลืองครับ ถนนแถวนี้ก็ขรุขระมากเลยครับ แต่ผมคงไม่ได้เดินไปครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวอย่างครับเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็เส้นเข้ามาข้างในเนี่ยครับนี่นี่ครับ
นี่นี่ก่อนเขาเฮ็ดนี่ นี่คนเขามีจิตอาสานี่ เฮ็ดให้นี่ หมดจักบาทบ่ฮู้ค่าน้ำมันนี่ มาเบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้า นี่ละก้อนเฮ็ดนี่ เฮ็ดมาจากสะพานก้อนนี่
เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดกันครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ทีมงานที่กำลังทำถนนกันอยู่พอดีผมมาเจอครับ เลยต้องขออนุญาตสอบถามสักหน่อยครับเพราะว่า เป็นการสร้างความสุขให้ คนเดินทางครับสร้างความสุขความสบายความสะดวกให้ ว่าปกติตรงนี้มันเหมือนที่ผมพูดที่แรกครับเดินลำบากรถใหญ่ยังลำบากเลยครับนับภาษาอะไร รถเล็กๆก็ไม่ต่างกันเลยครับ ทีนี้ผมขอสอบถามขอรบกวนสอบถามหน่อยนะครับเอ่อไม่ทราบว่าเป็น ทีมงานมาทำนี่มาจากบ้านไหนครับ
บ้านกันเหลือง
อ๋อทีมงานจากบ้านกันเหลือง
การเหลืองครับ
บ้าน
อ่า
เหลือง
ครับ
และผู้ใหญ่บ้านหัวเข่าด้วย
อ่ามีผู้ใหญ่บ้านภูเขาด้วย
ผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้เดินทางตรงนี้ก็เลยได้
แล้ว อ่าไม่ทราบว่า
มา
งบประมาณครับงบประมาณค่าน้ำมันค่ารถค่าแรงอะไรนี่
งบประมาณจากกระเป๋าทุกๆคนนี่แหละ
โอ้
ออกกันเอง
ของ
ช่วยกัน
บ้านก็ช่วยกันด้วย
ช่วยกัน
อ๋อ
ช่วย
ทาง
ของหมู่บ้าน
กันเอง
ทางหมู่บ้านกันเหลือง
เออ
แล้วก็แล้วก็
ของส่วนตัวด้วยของ
ของผู้ใหญ่
ตัว
ส่วนตัวผู้ใหญ่ด้วย
เออ
ผู้ใหญ่บ้านภูเขามาช่วยด้วย
ผู้ใหญ่บ้านหัวเขา
เหลืองเออสมทบกัน
อ๋อครับครับครับโอ้สุด
เพราะว่าเส้นทาง
เพื่อให้
ยอดเลย
นี้ปกติก็มีคนสัญจรอยู่หลายหมู่บ้านทั้งบ้านแกนแวนบ้าน
ครับ
คาราเมะ
คาราแมะบ้านหัวเขาบ้าน
บ้านหัวเขา
ครับ
จากสำโรงทาบสีขอ
ก้านเหลืองบ้านหัวงัวสองหลัก
สามอำเภอ
ก็ก็คือ
ผ่านมานี้เป็น
ใช่ครับ
เส้นทาง
เส้นเส้นนี้คนผ่านเยอะว่างั้นเถอะ
ชุมชนครับ
ใช่
หลายหมู่บ้าน
แต่มันสัญจรไม่ได้
ข้าม
เป็น
อืมครับ
ระหว่างอำเภอ
หลุมเป็นบ่อ
ครับ
เออเลย
สำลุงคาบ
พี่น้องไปทำบุญทำทาน
ทางหมู่บ้านกันเหลืองเลยคิดเออช่วยกันร่วมใจกันช่วย
ครับ
เรือผาคอยน้ำว่าเว้ย
เออ
อ่าแล้ว
คอยน้ำว่า ไปไป
แล้วปกติเส้นเส้นเส้นนี้เป็นเขตรับผิดชอบของ
เขตของตำบลคาราแมะ
ของตำบลคาราแมะ
ตำบลคาละแมะ
บ้านกันเหลือง
ไปนั่
อ๋อครับ
สัญจรก็เลย
เอาเอายังมาซอยหน่อยยังมาซอยจะไปเบิ่งกัน
อืม เป็นเขตรับผิดชอบของตำบลคาละแมะ
เอายังมาบริจาคไปเอามา
ครับ
ตำบลคา
แต่
แต่เดือด
ราแมะ
พอดี
ร้อนบ้านกันเหลือง
มันติดกับบ้านกะเหลืองเนาะ
ครับ
ครับ
เขตเขตแดนมันติดกัน
บ้านกันเหลืองมองเห็นแล้ว
ครับ
สภาพสถานการณ์ถนน
อ่าครับ
มันไม่อำนวย
ก็เลย
ก็เลย
ตัดเพชร
ร่วมกัน
ไม่แล้วนี่ของผู้บริ
คิดคณะ
ใกล้เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็รถ
เดี๋ยวคุณบอก
โอ้ให้เราเอานะไป
สัญจรเยอะ
อ๋อก็คือ
จะอะไร
เออ
เส้นเนี้ยเป็นเส้นที่
เส้นหลักของระหว่าง
เส้นหลักเดินผ่านหลายหมู่บ้านผ่านตรงนี้
ประมาณ
ว่าสัน
คือการใช้งานเยอะ
ขนส่ง
ใช่ใช่ครับใช่เพราะ
กันเถอะ ครับอ
ผลผลิตทางการเ
ว่ามีการใช้งานเยอะ
ืม
กษตรแล้ว
เพราะว่าคนเดือดร้อนก็คือส่วนมากจะเป็นพี่น้องชาวบ้านก้านเหลืองบ้านคาราแมะบ้านหัวเขา
ก็เลยต้อง
แต่ก็
วันนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้านหัวเขาพระตำบลพงพินิจเอ่อจะขึ้นกับตำบลคาราแมะแล้วก็ท่าน
ทางผู้ใหญ่บ้านกันเหลือง
เอ่อท่าน
น้องรักน้ำได้นี่เรานี่
ผู้ใหญ่บ้านก้านเหลือง
บ้านน้องหลักด้วย
บ้านน้องหลัก
โอ้หลายหมู่บ้านมาช่วยกันเลย
มาช่วยกัน
ครับ แล้วก็
คุยกันสมทบทุน
เนาะ เพราะว่าอีกหน่อยเราต้องมีการสัญจรมากกว่านี้อีกช่วงที่เกี่ยวข้าวเนาะ
ครับ
อ่า คือก็คือเห็นแบบนี้นานไม่ได้รับการ
ไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการ
บำรุงไม่ได้รับการดูแลสักที
ไม่ได้รับการที่ว่าดูแลไม่ได้รับการ
ครับ
ก่อสร้างใหม่สักทีเพราะว่าเห็นมาหลายปีแล้ว
เราคนใช้ถนนใช้หนทางมันก็
ใช่ครับ
เดือดร้อนเนาะเลยต้องลงทุนมาทำกันเองเลย
ใช่ครับเพราะว่าเรา ส่วนมากแหละ เราเป็นคนฝั่งบ้านก้านเหลืองไม่ใช่คนฝั่ง
ครับ
พอแล้ว
บ้านนี้
ที่
แต่ที่อยู่ฝั่งนี้
ที่ฝั่งนี้แต่ที่เราอยู่ฝั่งนี้
ครับ ที่อยู่ฝั่งนี้ครับโอเคครับก็ถือว่าเป็นแม่เป็นเรื่องที่ดีเนาะ สุดยอดมากๆครับนับถือนับถือ
คาราแมะเป็น
ผมในในในฐานะคนที่ใช้ถนนคนหนึ่งแล้วก็อีกเป็นตัวแทนอีกหลายๆคนที่ใช้ถนนผ่านตรงนี้
ลูกหลานบ้านเรา
ก็ขอขอบคุณน้ำใจ แรงใจพวกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอาเว้
ครับ
ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม